สวัสดีจ้าทุกคน ชาลิสา Channel มาแล้วจ้า มาตอนเช้าๆ เนาะ กำลังสิเตรียมตัวเนาะ ลงรถไปขึ้นรถไฟเนาะจ้าเนาะ ขึ้นรถไฟไปทำงานจ้า 6 โมง 45 แล้ว เข้างาน 8 โมง แต่ว่ามาแต่เช้า มาหาหม่องจอดรถเนาะ แล้วก็ขึ้นรถไฟไป ตอนนี้ก็เข้าสู่อาทิตย์ที่ 2 แบบชาลิสาบอกไปในคลิปมื้อวานนี่เนาะจ้ะเนาะ เข้าสู่อาทิตย์ที่ 2 ก็ปรับตัวได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามื้อวานนี่ไปทำงานแล้วมันบ่ได้เฮ็ดอยู่บ่อนเก่าเนาะทุกคนเนาะ เขาให้ชาลิสาไปเฮ็ดงานแทนคนที่บ่มาเนาะ ก็เป็นงานที่แบบว่าประกอบแบบอะไรเล็กๆ น้อยๆ ล่ะ แต่ว่าชาลิสาบ่ค่อยมักปานใด บ่มักตรงที่ว่า มันบ่ได้อยู่เป็นที่เป็นทางของเจ้าของนะทุกคน มันได้ไปหั้นแล้วหม่องนี้แล้วไปหม่องนี้ไปจั่งซี้แหม บัดนี้นี่ มื้ออื่นเนาะ ผู้หญิงคนนี้เพิ่นก็สิกลับมา บัดนี้ก็ยังบ่รู้ว่าชาลิสาจะได้ไปอยู่ตรงใดจั่งซี้แหม ชาลิสาบ่มักเหตุการณ์แบบนี้หั้นนะทุกคน บ่มัก อยากแบบอยู่เป็นที่เป็นทางเป็นสัดเป็นส่วนของเจ้าของเนาะ มันจั่งสิได้แบบว่าถนัดถนีไปเลย ชาลิสาก็ได้ฟังจากที่หัวหน้าเว้าให้ฟังเนาะ เขาบอกว่าถ้าคิดที่อยากอยู่นี่แบบว่าเป็น เขาเอิ้น permanent นะ ก็คือเป็นพนักงานประจำนะทุกคน ก็ต้องไปทั่วแบบนี้ล่ะ ให้มันเป็นซุแนวอะนะ ใจชาลิสาก็อยากได้งานประจำอยู่หม่องนี้อยู่ แต่ว่าเงินมันน้อยทุกคน เงินมันน้อย หนึ่งคือเงินน้อย สองคือการเดินทางบ่สะดวกปานใด บ่สะดวกแบบว่าได้ขับรถไปจั่งซี้นะ ชาลิสาก็เลยบ่อยากได้ปานใด แต่คันมันบ่มีทางเลือกเนาะ ชาลิสาก็สิเฮ็ดไปก่อนทุกคน ชาลิสาก็สิเฮ็ดไปก่อนจนกว่าชาลิสาจะมีงานใหม่เข้ามาเนาะ จะเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก่อน บ่ไปฟ้าวปานใดเนาะ งานก็แบบกำลังสิปรับตัวเนาะทุกคน ก็บ่ได้ไปมีเวลาอิหยังเลย เวลาบ่มีเลย ก็คือเลิกงานก็ 4 โมงแลงนะทุกคน 4 โมงแลง ซั่วสิมารอรถไฟ แล้วก็ซั่วสิกลับมาฮอดรถ แล้วก็ขับต่อไปบ้านอีก ก็ 5 โมงแลงแล้ว ไปฮอดเฮือนก็บ่ได้นั่ง วางกระเป๋านี่ วางกระเป๋านี่ กระเป๋าสะพายนี่กับห่อข้าวนี่ วางลงนี่ วางลงปึ๊บ ถอดเสื้อออก เสื้อกันหนาวออกนี่ก็เฮ็ดงานบ้านเลย ล้างถ้วย หุงข้าว เฮ็ดกับข้าวกินแลง แล้วก็เฮ็ดห่อข้าว เพื่อสิไปทำงานมื้อต่อไป บ่มีเวลาได้แม้กระทั่งสิแบบว่าถ่ายคลิป คันบ่ถ่ายคลิปเวลานี้ก็บ่ได้ถ่ายเลย แล้วก็บ่ได้ไปเบิ่งผู้ใดเลย บ่ได้ไปเบิ่งผู้ใดเลย ตอนนี้หนักกว่าตอนนั้นอีก บ่มีเวลาแบบนั้นเลยเนาะ ก็บ่ได้เสียใจตรงใดเด้ คันว่าหมู่บ่มาเบิ่งเจ้าของบ่เสียใจเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีบ้างเบิ่งประปรายให้หมู่เนาะ บ่ได้เบิ่งหลาย เพราะมันเวลามันน้อยค่ะ อีหลี มันจ้อมันจั่น แล้วเวลาที่ชลิสาไลฟ์สดเนาะ บ่มีคนเบิ่งเลย แต่ว่าชลิสาก็ไลฟ์เนาะ ไลฟ์สู้ชีวิตมากเลย ทุกคนสู้ๆ เนาะ แล้วก็ที่สำคัญ หลักกิโลของชลิสาบ่ขึ้นเลยเนาะ คันขึ้นก็ขึ้นมื้อละ 2 ลดมื้อ คันเขาให้มา สมมุติว่าเขาให้มาจักประมาณ 10 ตอนบ่าย พอตอนเช้าของอีกมื้อหนึ่งมันก็สิหายไปประมาณบ่ 5 ก็ 7 บ่ 5 ก็ 7 มันหายไป บ่ายนี้พอตอนบ่ายมาตัดยอดอีก ก็สิขึ้นมาอยู่ประมาณ 5 ก็บวกลบกบนี่แหละก็เท่ากับ 0 หรือไม่ก็ได้แค่มา 2-3 ชั่วโมงจั่งซี้แหมทุกคน ชลิสาก็ท้อแท้เด้ บางเทื่อก็ได้ ก็ท้อแท้ แต่หลายครั้งหลายคราวเนาะที่ถามเจ้าของว่า จะทำต่อไหม จะอะไรไหมเนาะ ก็หลายเทื่ออยู่ แต่ว่าสุดท้ายก็เฮ็ดต่อเนาะจ้ะเนาะ สุดท้ายก็เฮ็ดต่อ สุดท้ายก็สู้ สู้เนาะ ได้บ่ได้ ผ่านบ่ผ่านก็ซ่างหัวมันเถาะ เอาแบบเฮ็ดม่วนๆ เนาะ เฮ็ดม่วนๆ แบบว่าบ่ให้เจ้าของแบบกดดันเนาะจ้ะเนาะ ผ่านตอนใดก็คือผ่านตอนนั้นเนาะจ้ะเนาะ บ่ผ่านก็บ่เป็นหยัง ก็ไปต่อเนาะจ้ะเนาะ เว้าแล้วก็สิไป ย่างไปขึ้นรถไฟก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามีเวลาอยู่นิดนึง ก็สิพอดีย่างไปฮอดแล้วก็สิได้ขึ้นรถไฟไปเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้าทุกคน พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย